มาแล้วพี่น้องมาแล้ว สองไอ้น้อง มื้อนี้ถ่ายทำกลางคืนมื้อนี้ โอ้ยพี่น้องเอ้ยฝนตกห่ำซ้ำ บ่แล้วซ้ำเนาะ กราบสบายดีเนาะท่านผู้ชม มื้อนี้เป็นเวลา 12 โมงเนาะ 12 โมงครึ่ง โคมไฟเนาะพี่น้อง อันเดิมล่ะ สิได้ลงกรีดยาง <laughs> นี่ เจ้าเดิมแล้วก็ เตรียม อุปกรณ์อันดับแรก กาแฟ เอ้า มื้อนี้สิกรีดแล้วอยู่บ่เนาะ ตื่นสวยพร้อม แล้วก็ถ่าสองไอ้น้องมา บัดใดมันสิมาถ่านานแล้ว เดี๋ยวพาไปเบิ่งเนาะบรรยากาศตอนกลางคืน เนาะ เต็มรถซาเล้งเลย อุปกรณ์เนาะพี่น้อง เป็นยังน้ำเทพ น้ำเทพ แหมมึงนี่ มา ได้ยินเสียงรถเนาะมันมาแล้ว สองไอ้น้อง รอมันอยู่ นานมาจากที จัดหนักจัดเต็มเนาะมื้อนี้สีฟ้า เข้ากับถังเลยเนาะพี่น้อง มาแล้วพี่น้องมาแล้ว สองไอ้น้อง มื้อนี้ถ่ายทำกลางคืนมื้อนี้ ห้างกระตื่นเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่สวนเนาะสิเป็นจั่งใด สิกรีดรอดอยู่บ่มื้อนี้ มืดเลย นี่พี่น้องเห็นอยู่บ่ นี่ หัวหน้าพลก็กำลังกรีดเลย เอ้า จั่งใดกะ มื้ออื่นพุ่นละสิอัปเดตให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มันมืดแฮงถ่ายบ่ได้ มื้ออื่นว่า มาเบิ่งกันว่าสิถือฝนห่ำบ่หรือว่าใด เอาไปเบิ่งกันเลยเนาะเดี๋ยวตัดภาพไปฮอดมื้ออื่น สิกรีดแล้วหรือบ่จะว่าฝนสิห่ำ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยฝนตกห่ำซ้ำ บ่แล้วซ้ำเนาะ ฝนตกห่ำบ่แล้วซ้ำ <laughs> นี่นะ กลับมาใหม่เนาะพี่น้อง กลับเข้าบ้านก่อนเปียกมาแล้วหน้ายางบ่ได้กรีดดอกมื้อนี้ เอ้าบ่ว่ากันเนาะเฮ็ดคลิปใหม่ น้อยหนึ่งก็เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ คนเฮ็ดคลิปใหม่ก็ต้อง โพสต์ให้มันแบบเปิดการมองเห็นเป็นธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนพี่น้องเอ้ย พ้อกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหยังก็ได้ มื้อนี้มันผิดพลาดละ ว่าสิพาไปเบิ่งว่าสิกรีดแล้วหรือบ่แล้ว มื้อนี้ฮู้จักเลยว่าบ่แล้ว สำหรับคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ กดซับสไครบ์ให้เด้อ ขอลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อ น้ำตาล <laughs> เปียกเลยน้ำตาลก็ได้ <laughs> ฝนตกฮำพี่น้อง กรีดยางเขาบ่แล้วซ้ำ ฝนตกฮำมาก่อนเนาะ <laughs> ฝนฮำพี่น้องเอ้ย